ทำสปาเสร็จแล้วหิวมากเลยมาทานข้าวนะคะ ที่เดิมที่คลับภูเก็ตคาเฟ่ที่ในโรงแรมดีวาน่าของน้องพิมสั่ง กะเพราหมูไข่เจียว พิซซ่าลาบหมูค่ะนี่เป็นเมนูแนะนำ นี่คือสปาเกตตี้แซลมอนซอสพริกแกงนะคะหน้าตาน่ากินจัง ไม่รู้เผ็ด
แล้วพิซซ่าเป็นไง
พิซซ่าอร่อยมากค่ะกินไปเพราะหิวแต่อร่อยมากกินเป็น10 ชิ้น หลังจากกินข้าวกลางวันเสร็จปุ๊บมาต่อด้วย afternoon tea ทันที ที่นี่เขาจะมีมุมเป็น afternoon tea ให้แขกมาทานของว่างกันช่วงบ่าย สำหรับคนที่พักห้อง พรีเมียร์ขึ้นไป แต่เรามาทานเพราะเราจับฉลากเมื่อเช้าไงได้คูปอง